โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Stock Mania สถานการณ์หรือภาวะตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาทำให้ผมนึกถึงเรื่องของการเก็งกำไรกันอย่างบ้าคลั่งในตลาดของทรัพย์สินต่างๆที่มักเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวในที่ต่างๆทั่วโลกและในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาหลายสิบปีเท่าที่ผมยังจำความได้และแน่นอนผมต้องนึกถึงประวัติของการเก็งกำไรระดับโลกที่ได้มีการจารึกไว้และเล่าขานต่อเนื่องกันมานานนั่นก็คือเรื่องของการเก็งกำไรอย่างบ้าคลั่งในหัวดอกทิวลิปที่เกิดขึ้นในประเทศเนเธอร์แลนด์ช่วงปีคริสตศักราช 1634 ถึง 1637 ซึ่งเรียกกันในภาษาอังกฤษว่า Tulip Mania เล่ากันว่าในช่วงนั้นผู้คนขายบ้านขายช่องเพื่อที่จะนำเงินมาซื้อหัวทิวลิปที่มีลวดลายสวยงามที่เกิดขึ้นจากการที่มันติดเชื้อไวรัสหรือจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตามที่ทำให้มันแปลกตาและหายากที่ทำให้คนอยากเล่นเพื่อที่จะขายต่อให้คนอื่นที่จะเข้ามาบิดราคาเพื่อที่จะซื้อแล้วก็ขายต่อให้กับคนอื่นไปเรื่อยๆผ่านตลาดล่วงหน้าที่เป็นสัญญากระดาษ ว่ากันว่าในช่วงที่ราคาหัวทิวลิปขึ้นสูงสุดนั้นทิวลิปสวยจริงๆจะมีราคาเท่ากับรายได้ของช่างชำนาญงานถึง10ปี คนที่เล่นเก็งกำไรหัวทิวลิปนั้นมีตั้งแต่ชาวบ้านไปจนถึงคนร่ำรวยคนชั้นสูงและขุนนางที่ต่างก็ทนไม่ไหวกับการที่เห็นคนอื่นรวยเอารวยเอาอย่างง่ายๆโดยการเข้าไปซื้อหัวทิวลิปในตลาด แน่นอนว่าราคาของหัวทิวลิปที่ขึ้นไปจนเกินพื้นฐานไปมากๆนั้นในที่สุดก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ตกลงมาจนแทบจะไม่มีค่าหรือเท่ากับพื้นฐานของมันว่าที่จริงมูลค่าที่แท้จริงของหัวทิวลิปนั้นถ้าไม่คิดถึงสีสันลวดลายของมันที่เป็นเรื่องของจิตใจแล้วมันก็คือดอกไม้ธรรมดาธรรมดาที่มีค่าน้อยมากการที่คนให้คุณค่ามันมากขนาดนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือคุณค่าของการเก็งกำไรคือซื้อเพื่อหวังจะขายต่อในราคาที่สูงขึ้นแต่ตัวของมันจะสร้างรายได้หรือทำเงินน้อยมาก หลังจากกรณีของฟองสบู่ดอกทิวลิปแล้วโลกและประเทศไทยเองก็มีประวัติศาสตร์ของการเก็งกำไรมาเรื่อยๆราวกับว่าคนไม่ได้รับรู้เหตุการณ์ในครั้งนั้นหรือถ้าจะอธิบายอีกทางหนึ่งก็คือคนไม่ได้สนใจว่าจุดสุดท้ายจะเป็นอย่างไรพวกเขาอาจจะเพียงแต่คิดว่าในระหว่างที่ราคากำลังขึ้นอย่างบ้าคลั่งนั้นโอกาสทำเงินนั้นสูงลิ่วยิ่งรอก็ยิ่งเสียโอกาสดังนั้นเขาจึงเข้าไปเล่นเหนือสิ่งอื่นใดฟองสบู่แต่ละครั้งก็มักจะอยู่นานเป็นปีๆในประเทศไทยเองนั้นผมยังจำได้ว่าช่วงที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆซึ่งก็ประมาณเกือบ40ปีมาแล้วผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่อยู่ๆคนไทยก็เริ่มสนใจและเริ่มซื้อขายหินสวยงามชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโป่งข่าม นี่คือหินที่มีสีและลวดลายแปลกๆในแต่ละเม็ดไม่ซ้ำกันขนาดของแต่ละเม็ดก็แตกต่างกันไปตามธรรมชาติของหินเมื่อได้มาแล้วคนก็จะนำไปเจียระไนเพื่อนำไปทำหัวแหวนและเครื่องประดับอื่นๆเพื่ออวดกันในหมู่เพื่อนฝูง เมื่อความนิยมในสังคมมีมากขึ้น การซื้อขายเปลี่ยนมือก็ตามมา หนังสือพิมพ์และสื่อต่างๆก็เริ่มตีพิมพ์เรื่องราวและความสวยงามของหินชนิดนี้ และแล้วเรื่องราวปาฏิหาริย์ก็ตามมา บางก็ว่าเมื่อสวมใส่โป่งขามแล้วทำให้โชคดี บางก็อ้างว่ามันมีพลังในตัวที่ทำให้โรคภัยบางอย่างของผู้สวมใส่ เช่นอาการหืดหอบหาย ผู้หญิงบางคนบอกว่าใส่โป่งขามแล้วทำให้ใบหน้ามีน้ำมีนวลขึ้นด้วย ราคาของโป่งขามพุ่งขึ้นไปสูงมาก บางเม็ดอาจจะขึ้นไปเป็นหมื่น หรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ เนื่องจากไม่ได้เข้าไปเล่น แต่หลังจากนั้นความนิยมก็ลดลงเรื่อยๆ จนแทบไม่มีราคา เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักแล้วว่าโป่งขามนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เมื่อราวสัก10 ปีที่ผ่านมาเราคงจำกันได้ว่าคนไทยเริ่มบ้าจตุคามที่เป็นเหรียญ ซึ่งเข้าใจว่ามีคนจัดทำขึ้นเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าผมจำไม่ผิด ต่อมาก็มีคนจัดทำมากขึ้น ส่วนหนึ่งเพราะเห็นว่าเป็นช่องทางที่วัดหรือหน่วยงานจะหารายได้มาทำนุบำรุงองค์กรของตน เมื่อมีการทำกันมากขึ้น ก็เริ่มมีเรื่องราวปาฏิหาริย์ตามมา บางคนก็เริ่มสนใจในความงดงามของจตุคามที่ออกกันมามากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนแขวนจตุคามเต็มคอกลายเป็นแฟชั่น และก็เช่นเคย สื่อมวลชนและหนังสือพิมพ์ก็เริ่มจับเรื่องนี้มาเล่น ราคาของจตุคามบางรุ่นถูกไล่ราคาขึ้นไป ผมก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นที่แพงมากๆเป็นเท่าไหร่ แต่ราคาในระดับแสนบาทก็น่าจะมีอยู่บ้าง อย่างไรก็ตาม การเล่นจตุคามก็ตกลงอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะ supply หรือของใหม่นั้นออกมาได้เร็วและมาก ไม่มีข้อจำกัด เดี๋ยวนี้คนเลิกเล่นหมดแล้ว และผมเชื่อว่าจตุคามที่เคยโด่งดังก็คงมีราคาน้อยมาก ความบ้าคลั่งของการเก็งกำไรที่มีผลกระทบระดับชาติของไทยนั้นก็คือการเล่นแชร์แม่ชม้อย ซึ่งเป็นแชร์ลูกโซ่กองแรกๆของไทยเมื่อประมาณสัก 35 ปีก่อน นั่นก็คือการที่เจ้ามือเสนอการลงทุนในอะไรบางอย่างที่กำลังร้อนแรง เช่นน้ำมัน ในกรณีของแม่ชม้อย คนที่เข้ามาเล่นจะต้องจ่ายเงินค่าแชร์ เช่น ซื้อน้ำมัน 1 คัน รถอาจจะเท่ากับ 10,000 บาท หลังจากนั้นแต่ละเดือนเขาจะได้รับเงินปันผลตอบแทน เช่น 1,000 บาททุกเดือน แน่นอนว่าเงินนั้นไม่ได้นำไปลงทุนซื้อน้ำมัน แต่ถูกนำไปจ่ายเป็นปันผลให้กับคนที่ลงทุนมาก่อน ตราบใดที่ยังมีคนใหม่เข้ามาลงทุนเพิ่ม คนเก่าที่ลงทุนไว้ก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยม เดือนละ 10% ไปเรื่อยๆ ซึ่งนี่ทำให้คนที่ยังไม่ได้ลงทุนเห็น และอยากเข้ามาลงทุนเพราะเห็นเป็นหนทางที่จะได้เงินง่ายๆ บางคนอาจจะขายบ้านมาลงทุน ถ้าอยู่ได้ถึงปี เงินได้คืนมาหมดแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เข้ามาตั้งแต่แรกๆ และอยู่ได้เกินปี น่าเสียดายที่ว่าเขาไม่ได้เงินคืนเลย เพราะเมื่อได้รับปันผลมา เขาก็โลภแทนที่จะเก็บไว้ กลับนำไปลงทุนต่อ ซึ่งทำให้ต้องหมดตัวเมื่อแชร์ล้ม สุดท้ายเรื่องของความบ้าคลั่งของการเก็งกำไรที่แทบทุกประเทศต้องเคยประสบถ้าตลาดหุ้นไม่ได้เพิ่งเกิด ก็คือการเก็งกำไรในหุ้นร้อนแรงที่กลายเป็นฟองสบู่ แน่นอนประวัติศาสตร์ได้จารึกเรื่องของฟองสบู่เซาซี และฟองสบู่ในปี 1929 ในตลาดสหรัฐที่มีผลกระทบกว้างขวางทั่วโลก และกระทบไปถึงเศรษฐกิจโดยรวมเมื่อฟองสบู่แตก ราคาหุ้นตกลงมาเหลือเพียงประมาณ 10% แต่ความบ้าคลั่งหรือฟองสบู่ขนาดย่อมๆนั้นก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ แต่ละครั้งก็มักจะทิ้งเวลาห่างกันไม่น้อยกว่า 15-20 ปีขึ้นไป ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับภาพรวมของประเทศก็อาจจะมีน้อย อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่อยู่ในตลาดแล้ว บ่อยครั้งมันเป็นหายนะ เกือบทุกครั้งที่เกิดขึ้นนั้น แทบจะไม่มีสัญญาณเตือน หรือมีก็ไม่มีใครเชื่อ เหตุเพราะว่าฟองสบู่นั้นมักเกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่ดีเยี่ยม โดยทั่วไปก็มักจะเริ่มต้นจากเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตดี เศรษฐกิจกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่พื้นฐานใหม่ เช่น การเปิดเสรีทางการเงิน การเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า การเกิดขึ้นของเศรษฐกิจใหม่ หรือไม่ก็หลาย ๆ เรื่องประกอบกัน ที่ทำให้คนเห็นว่าหุ้นนั้นมีแต่จะขึ้นไปเรื่อย ๆ และยังไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่ทำให้ราคาที่สูงลิ่วนั้นคงอยู่ไปไม่ได้ ต่อเมื่อหุ้นตกลงมาแล้ว คนถึงได้รู้ว่าราคาที่เห็นนั้นเป็นฟองสบู่ ก่อนที่จะจบเนื้อหานี้ ผมคงต้องออกตัวก่อนว่า ผมไม่ได้หมายความว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้เป็นฟองสบู่ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้ ผมเพียงแต่รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ คนไทยจำนวนไม่น้อยกำลังสนใจลงทุนในหุ้นกันมากอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ดังนั้นถ้าผมจะบอกว่าในช่วงนี้เป็นช่วง Stock Mania หรือคนกำลังคลั่งไคล้ในหุ้น ก็คงไม่ผิดจากความจริงไปมากนัก 2 กุมภาพันธ์ 2556 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร